ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลง ยังคล้องมาลายรางวัล มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น คุยกันถึงตี 2กว่า จำกลิ่นหอม เนื้ออุ่นยามอิงไม่หาย มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา ยามห่างใจยังชวนหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ คล้องพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา ออกน้องไปเที่ยวกลางคืน
โอเคนะครับ คันนี้นะครับ sub bass เป็น 12 นิ้ว EXAD AL นะครับ เป็นรุ่นใหญ่ของค่าย EXAD นะครับ Power Amp มีทั้งหมด 3 ตัว นะครับ ตัวนี้ 2400.1D นะครับ ครับซับวูเฟอร์ฝั่งนู้นมี 2 ตัวนะครับ ประกอบไปแล้วนะครับใต้เบาะเป็น DS18 EXL 1200.4 นะครับ แล้วก็มีด้านหลังซ่อนอยู่นู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น EXAD 120.4 คู่หน้า 8 นิ้ว DS18 EXL รุ่นท็อปสุด นะครับเสียงแหลม Orion 350 Neodymium pre เป็นของ EXAD EX77 นะครับ capa 500 ฟลัดนะครับ ฟังเพลงผ่านบลูทูธ 5.0 Ks Sound รอหูช้างนะครับ คู่หลังเป็น 8 นิ้ว rockford fosgate นะครับ แล้วก็เสียงแหลมนะครับ เป็น รุ่นเดียวกับข้างหน้าเลยนะครับ 350 Neodymium นะครับ ของ Orion ชุดนี้จบที่ แสนกว่าบาทนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับ เน้นฟังหนักแต่ไม่อยาก เสียพื้นที่นะครับ ชุดนี้น่าเล่น นะครับรับประกันว่าเหมือนยืนอยู่หน้าเวทีเลยนะครับ มันมาก